ตรงนั้นก็ creeper ตรงนี้ก็ซอมบี้โอ้ โห แต่ละตัวเอง อัพของมาท่านนั้น อ่านั่นไง ที่เราจะไปก็คือตรงนั้น Warden มาละ เราต้องขึ้นก่อนมัน Warden มันมาละนั่นไง โอ้นั่นไงเยี่ยเดี๋ยวให้มันให้มันมุดลงดินก่อนแล้วก็ค่อยไป เฮ้ย เฮ้ยอะไรวะเนี่ย เฮ้ย อืม ดูเหมือนจะใช้งานได้ดีนะฮะ ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เรามาอยู่กับเกม Minecraft หนึ่งจุดยี่สิบเอ็ดจุดแปด นะฮะ ใน อี พี ที่ อี พี ที่หก อย่าง อย่างที่บอกเมื่อใน อี พี ใน อี พี ที่แล้วว่าจะเราจะลง Ancient City ใช่ไหม แบบว่าเราจะลงไป อ่า ไปเอากล่องไอ้นั่นน่ะ เออ ที่มันอยู่ตรงกลางของ Ancient City อ่ะ ใช่ อี พี นี้เราจะลง ไปเอามัน ผมอยากรู้มากว่ามันมีอะไรในนั้นอ่ะ ปกติผมไม่เคยลงนะ โอเค เดี๋ยวเตรียม เตรียมของแป๊บนึง อ่า ตอนนี้เราก็เตรียมของเรียบร้อยละ เดี๋ยวเราจะลงไปกันนะฮะ ก็อย่างที่เห็นนะครับ วันนี้ผมก็ได้ลง Resource Pack Redstone ไว้นะฮะ มันจะดูง่ายนิดนึงถ้าลง Resource Pack เนี่ย อ่ะ เราจะไปลงกันนะฮะ เดี๋ยวตัดไปดูตอนที่เราถึงที่แล้วนะฮะ เอาละทุกคนตอนนี้เราก็ถึงที่ที่เราจะไปแล้วนะฮะ วาร์เดนพร้อมที่จะโผล่มาตลอดเลยเนี่ย โอเค โอ้ มีเพชรด้วย ทำไมมองไม่เห็นวะ part ที่แล้ว อุ๊ย โอ้ shit โอ้ เยอะ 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 ดิจิตอล โอ้ย เฮ้ย ตรงนั้นก็ creeper ตรงนี้ก็ซอมบี้ โอ้โห ซอมบี้ยังไม่เท่าไหร่ skeleton เนี่ย โอ้โห แต่ละตัวเอง อัพของมาท่านนั้นเลย โอเค เห็นละ มานี่ มึงใช่ไหม เออ โอ้ เยอะ เยอะเกิน ไม่อยู่ละ นั่นไงกูว่าแล้วเชียว โอ้โหเยอะจังวะ เออ เฮ้ย โอ้ย มันมันเยอะจังวะ โอ้ยังมีอีกเหรอวะ พอละมั้ง อุ้ยเชี่ย โอ้โห ว่าเราไปทางอื่นดีกว่าทางนี้มัน ซอมบี้มันเยอะเกินอ่ะไม่ไหวอ่ะเดี๋ยวคราฟโล่แป๊บนึง โล่สำคัญเลยไม่มีโล่เมื่อกี้ตายแล้วเนี่ยอ่านั่นไง ที่เราจะไปก็คือตรงนั้น เราจะไปตรงนั้นนะฮะ มันมันมันมีกล่องอยู่ใช่ไหมถ้าจะไม่ผิด ใช่มันมีกล่องด้วย คือประเด็นคือเราจะลงยังไงตอนนี้เราน่าจะลงทางนี้ไหม ลงไปลงไปลงลงลง มันก็สูงนะเนี่ยขุดดีกว่า ใช่ไหม น่าจะง่ายกว่า ขุดลงไปเลย เอ่อใช่เหรอ อุ้ย เอ๊ะ เห็นอะไรไหมเมื่อกี้ นั่นไง วาเดนมาแล้ว โอ้ยมันจะโผล่ไหมอ่ะ แสดงว่ามันต้องใกล้แน่ๆอย่างเงี้ย เอ่อ มันโผล่แล้วเราต้องขึ้นก่อน เราต้องขึ้นก่อนมันมันวาเดนมันมาละนั่นไง โอ้นั่นไงเยี่ยนะ โอ้ ไม่ทันไม่ทัน โอ้ไม่ทันนะครับผมเห็นแล้วเมื่อกี้ว่ามันจะยิงอ่ะโอ้วาร์เดนยังอยู่นะเนี่ยมันยังไม่ไปนะเนี่ย เอ้ย เอ้ยพอละมั้งเจอมาเยอะแล้วเนี่ย วันนี้เราต้อง พิชิตไอ้กล่องนั้นให้ได้ มันมาอีกแล้วไปทางนี้ดีกว่า เราให้มันให้มันมุดลงดินก่อนแล้วก็ค่อยไป โอ้ย เฮ้ยอะไรวะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ย อะไรวะ เอาใหม่ไว้ไม่ยอม เอาใหม่ อ๋อนั่นไง ไม่เอ้ย ต้องรอให้มันไปก่อน เดี๋ยวเราค่อยลงไป คือเฮ้ยมันมาทางนี้วะ มันเห็นเราเหรอวะ เฮ้ย ผมว่ามันต้องเห็นแน่เลยกูว่าเนี่ย ดูทรงละ โอ้ ทางตันเฉย โอ้โห ไปทางไหนก็มีแต่ทางตัน โอ้ ไม่ไปเว้ยรอบนี้ อืม <laughs> ชิบหายแล้วสิ มันไม่ยอมไปด้วย ผมจะรออยู่นี่แหละ จนกว่ามันจะลงไป มันไม่ลง มันไม่มุดลงดิน ผมจะเอายังไงดี มันก็วนอยู่ตรงนั้นแหละ เหมือน เหมือนมันรู้ว่าผมจะลงทางนั้นเนี่ย เพราะเรา เพราะเราขุดทางนั้นใช่ไหมเมื่อกี้ เออ มันรั่ว What the hell มันก็ป้นเปี้ยนอยู่แถวนั้นแหละ ตรงนี้มีน้ำใช่ไหม ผมว่าผมจะกระโดดลงไป โดดลงไปอย่างนี้เลย หวังว่าพวกมันไม่มา เฮ้ย ใจคอไม่ค่อยดีเลยเว้ย เดี๋ยวลงลงไปปุ๊บ นี่เราจะถึงที่กล่องแล้วใช่ไหม ค่อยๆลง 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 ค่อยๆลงจ้า แป๊บหนึ่ง โอ้ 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 no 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 ผมต้องรู้ให้ได้ว่านี่มีอะไร โอ้ ว้าว ต้น โย ยิงมันเลย จะยิงก็ยิงมันเลย ตอนนี้ผมได้ของนะ ยิงมันเลย ยิงมา อ่า ไม่ยิงเว้ย โอ้ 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 มืด อ่า ผมว่าน่าจะโดนยิงแล้วมั้ง Shit Oh no Oh shit Holy <laughs> โอเค ไม่เป็นไร เราได้ของที่เรา <laughs> อยากได้แล้วเมื่อกี้ เราได้ของที่เราอยากได้แล้ว หมายถึงของในกล่องอะนะ ตอนนี้ เก็บแป๊บหนึ่ง ฮะ ซอมบี้ไอเนี่ย มัน มันโดนเผาด้วยเหรอวะ จำไม่ผิดไอตัวเล็กมันไม่น่าจะโดนเผานะ เออ เข้าไป ทีนี้เราก็ ลงไปเรียบร้อยใช่ไหม ผมว่าผมจะทำฟาร์ม อี พี นี้ผมจะทำทำฟาร์มด้วย ขยายฟาร์มให้ให้มันใหญ่ขึ้นอย่างเงี้ย แป๊บหนึ่ง เออ อี พี นี้เราลงอ่า ลงไป Ancient City แล้วก็ ทำฟาร์มอะไรเพิ่มนิดหน่อย อ๋อผมว่าจะทำฟาร์มไอ้นั่นด้วยอ่าฟาร์มไก่อัตโนมัติ ทำ อี พี นี้เลยไหม เดี๋ยว อี พี นี้เรามาทำฟาร์มไก่อัตโนมัติ หลังจากที่เรา ลงอ่า Ancient City แล้วเมื่อกี้ ก็ หยุดก่อนฮะพอก่อน มันตึงเกินไป โอเค ฟาร์มของเรา เดี๋ยวเราจะไปดูไก่แป๊บนึง เราจะไปดูฟาร์มไก่ของเราฟาร์มไก่อยู่แถวนี้ จำได้ไหม โอ้ย อืม โอ้เยอะเนี่ย เก็บไว้ก่อน อ่าอ่าอ่าเดี๋ยวไป ให้ เอ็น พี ซี นี่ เออผมว่าผมจะทำฟาร์มเออใช่ฟาร์มฟาร์ม ผมจะทำฟาร์มเพิ่มนะฮะเรามาทำที่ไหนดี อันนี้ก็เอาออกซะ โอเค ได้มาสิบสอง ฟาร์ม ฟาร์มเราจะทำที่ไหนดี ผมว่าเราไปทำฟาร์มอ้อยดีกว่า เราย้ายฟาร์มอ้อยตรงนี้ไปทำที่อื่นแล้วกัน ตรงนี้ก็ อุด เอ้ย ไม่ต้องดี เออ อุดแล้วกัน เดี๋ยวค่อย ค่อยมาไอ้นั่นน่ะ ฟาร์มอ้อยเราจะทำที่ไหนดี ทำแถวๆนี้แหละ ต้องเคลียร์หน้าดินก่อน เดี๋ยวเคลียร์หน้าดินแป๊บนึง อ๋อ เราจะทำตรงนี้แหละ หึ มันสว่างอ๋อ เพิ่งรู้ อย่างแรกก็เลยก็คือ เก็บขุดไป อืม เติมน้ำแป๊บนึง เดี๋ยวเราจะไปทำอย่างอื่นต่อ โอ้ยเหลือเนี่ย เอา เอาให้หมดเลย เดี๋ยวเราจะย้ายฟาร์มทุก ทุกฟาร์มที่อยู่ใกล้ๆบ้านเราแล้วกันนะ มาทำแถวๆนี้ ให้มันเป็นอาณาจักรของเราไปเลยแถวๆเนี้ย ไม่ก็ทั้งโลกเนี่ย ไอ้บ้ามันจะเป็นไปได้ไงวะ โอเค เรามาทำไอ้นั่นดีกว่านะฮะ อืม โรงเก็บของก็คือคลังแสงของเรานั่นเอง เดี๋ยวเราจะทำแถวๆบ้านนี่เนี่ย เอาให้มันใหญ่ไปเลยก็ได้ เฮ้ย เฮ้ย โอ้ย โทษ โทษ ไม่ได้ตั้งใจ ยังเหลืออีกหนึ่งเตียงงั้นหรือ มันก็ อ๋อ นึกว่าเตียง จับเหล็กอยู่อะโธ่ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำ คลังแสง เดี๋ยวเคลียร์หน้าดินก่อน เคลียร์หน้าดินแป๊บหนึ่ง เราจะทำแถวนี้แหละ เดี๋ยวต้องเอาน้ำมันราดเนี่ย ไปเคลียร์พวกหญ้าที่มันขึ้น อืม เคลียร์หน้าดินเสร็จแล้ว แล้วก็ เราจะสร้างตรงนี้แหละ เออ รู้แล้ว เท่าไหร่วะเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก เอา สิบห้า แล้วกัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สาม สี่ เฮ้ย อืม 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 จะปูพื้นเลยแล้วกัน มัน มันใหญ่มาเนี่ย อือฮึ โอ้ยไม้หมด เดี๋ยวต้องไปหาไม้เพิ่มละ เออเออ ไม้หมดแล้ว เอ้ยยังเหลือนะ อืม แล้วก็เราจะวางกระจกไป โอเค ดีดีดี หรือว่าไม่ต้องวะ เออ ไม่ต้องแล้วกันด่านหน้า ไปฝั่งนี้ไม่ต้องแล้วกัน เราวางแค่ ซ้ายขวาแล้วก็หน้า โอเค เดี๋ยวก็ เดี๋ยวเราต้องไปหาทรายมาเผาทำกระจกแล้วแต่เดี๋ยว หรือว่า วางเป้าไม่ตรงเองวะ อ่า ต่อไปก็ประตู เฮ้ย อื้อหือ เรียบร้อย อืม อุ้ย เฮ้ย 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 ไก่ขี่ เอ้ย ไม่ใช่ ซอม ไอ้ซอมบี้ขี่ไก่ด้วย เจอซอมบี้ขี่ไก่ซะด้วย หายากนะเนี่ย จากนั้นก็ไปหาทรายมาตกแต่ง ทรายจะหาที่ไหน โอเค แถวนั้น เดี๋ยวก็มาตัดไม้ที่นี่ อือฮึ อือฮึ โอเคครับ หลังจากที่เราเอ่อไปหาทรายมาได้ สามสิบสามบล็อกแล้วเนี่ย เราจะต้องไปเผาแป๊บนึง มาทำ เอ่อ เดี๋ยวผมจะมาทำไอ้นั่นอะ กระจก เออ ใช่ กระจก เดี๋ยวผมจะไปตัดไม้ แล้วก็มาทำกล่องอะไร ให้มันดูดีนิดนึง ตกแต่งไอ้ห้องของเราเนี่ย โอเค ได้ประมาณ โอ้ เดี๋ยวมาปลูก เรามาปลูกต่อ เดี๋ยวผมปลูก ปลูกอันนี้แป๊บนึง โอเค โอ้ โตละ อืม แล้วก็ได้ไม้มาละ เราจะทำกล่อง ได้กล่องมาเพียบเลย สองชุดกับอีกสิบแปดชิ้น เดี๋ยวบางคนก็จะงงว่าทำไมผมทำกล่องไว้อย่างนี้ เพราะ อี พี หน้าเนี่ยเราจะทำเครื่อง เอ่อ คัดแยกไอเทมไง แบบว่าเราใส่ของใน กล่องปุ๊บ แล้วก็มันจะคัดแยกให้เราเลย ขุดตรงนี้ก่อน ให้มันเป็นทางเดินด้วย เออ ก็เว้นมาหนึ่งบล็อก ปึ๊บ สร้างมาเยอะๆเลย เดี๋ยวผมว่าโอกาสหน้าต้องมีใช้ต่อแหละ เออฮะ เท่านี้ก็เรียบร้อย <laughs> ก็ อี พี นี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะฮะ วันนี้ก็เป็นยังไงบ้างครับ อี พี นี้ คือ เราไปลงไอ Ancient City มาก็ อย่างที่เห็นนะฮะ สองรอบ แล้วก็วันนี้ก็มาสร้าง เอ่อ ที่เก็บของคลังแสงของเรา เดี๋ยวไว้ อี พี หน้าเรามาต่อกันกับไอ้คลังแสงนี้อีกรอบนะฮะ ก็ อี พี นี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะฮะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์กันด้วยนะฮะ ก็บ๊ายบาย